ชายคนนี้กำลังจ้องมองแบงค์500 รูปีอย่างละเอียด ก่อนจะลองวาดลงบนกระดาษและพิมพ์มันออกมา จากนั้นเขาใส่ส่วนที่สำคัญที่สุดลงไป นั่นคือแถบโลหะที่ป้องกันการปลอมแปลง โดยที่เขาใช้แถบโลหะจากแบงค์10 รูปี แล้วเขียนเลข 500 ลงไป เมื่อทำจนเสร็จเขาก็นำไปจุ่มในน้ำเพื่อให้กระดาษดูสมจริงยิ่งขึ้น ก่อนจะเป่าให้แห้งด้วยไดร์เป่าผม เมื่อเสร็จแล้วเขาลองนำไปซื้อของที่ร้านค้า แต่เจ้าของร้านกลับดูออกทันทีว่าเป็นแบงค์ปลอม เมื่อกลับมาถึงบ้าน พวกเขาเริ่มคิดทบทวน หาข้อผิดพลาด จนพบว่าปัญหาอยู่ที่การใช้กระดาษที่บางจนเกินไปทำให้แบงค์ดูไม่น่าเชื่อถือ ต่อมาพวกเขาจึงออกแบบแบงค์ใหม่ แยกหน้าหลังออกจากกัน พิมพ์ลงบนกระดาษ2แผ่น แล้วใส่แถบโลหะ ก่อนจะประกบเข้าด้วยกัน แล้วพวกเขาก็กลับไปที่ร้านเดิมอีกครั้ง พร้อมกับแบงค์ชุดใหม่ แต่คราวนี้เจ้าของร้านรับเงินและขายของให้พวกเขาโดยไม่ลังเล